สวัสดีครับมาพบกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูบ่อย่างหน่อยบ่ว่าทั้งช่องเพจช่อง YouTube ของพี่น้องขอบพระคุณอย่างสูงเด้อที่พี่น้องเสียสละไปนำเวลาเข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นำจากคนเมืองนอกของหน้าตรงนี้เนาะอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านวันนี้อย่างหน่อยได้เมนูรสเด็ด แซ่บทุกคำพี่น้อง หอมหอมหมกพริกไทยหอมกระเทียม มาพี่น้องมามากินไก่ย่างเป็นตัวเบิ่ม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 เลย สีสัน สีสันน่ากินไหมจ้า เอาไม่หีบออกก่อนพี่น้องภาษาอีสานว่าไม่หีบ ภาษากลางภาษากลางก็เรียกว่าไม่ขีบ มาพี่น้องมีหมกตัวมีผักซี่หอม มีผักสลัดพี่น้องมีหมกมะระมีมะเขือตอร์ปิโด ผักมาเป็นสวนผักมาเป็นสวน มันบ่มีหมองบ้างพี่น้องเอาไว้ข้างลุมนะมาพี่น้องมามาแซ่บๆกันพี่น้องมา น้ำจิ้มรสเด็ดทำเองพี่น้องตำ จีมะเขือส้มดามาตำดามาเคี่ยวพี่น้องเคี่ยวใส่น้ำตาลกระเทียมพี่น้อง ก็เกลือก็น้ำปลาร้า อย่างหน่อยแบ่งก่อนเพราะว่ายันมันเสียเอาไก่ต้องกิน น่ากินน่ากินน่ากินน่าจะอากาศบ่พี่น้องโอ้ยบอกบ่ถือพี่น้องเอ้ย อันอยู่ห่มกะ อันนั้นแน่ออกแดดกะฮ้อนพี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้ยลมโตนมาบ่ฝนสิตกก็บ่ตกก็ไปบังบัง ทางอื่นเพิ่นว่าตกเด้อว่าซั่นอย่างน้อยว่าซั่นโอ้ยทางข่อยบ่ตกพี่น้องเอ้ย มามาม่วนผักกันกัน น้ำจิ้ม หอมกลิ่นบักนาว อืม อืมเดี๋ยวออกมาแล้วบัด ลูกน้องออกมากวนแล้ว อืม คืออยากย่างไก่เป็นตัวพี่น้อง มาเริ่มมาเริ่มมาเริ่ม ย่างไก่เป็นตัวพี่น้องเอ้ยมันสิบบาทจิ้มน้ำจิ้ม อืม ผักเป็นส่วน อืม ลูกน้องกับมากวนมาเป็นหรอ อ่ะมาทักพี่ไหม ดิ อันนี้ไหม อืมไปเป็นเสื้อเด็กพี่ ไปไปกิน อืม ลูกน้องลุยสวนพี่น้องเอ้ย ออกมาลุยแล้วเอ้ยอย่าไปลูกอย่าไป ลูกน้องสองสาว แซ่บพอพี่น้อง อืม อืม ปิ้งเอง โอ้ยอย่าไปก่อนเดี๋ยวผมมากวน อย่างน้อยว่าสิหนึ่งได้อย่างพี่น้อง ย่างไก่กับน้ำจิ้มรสเด็ด เผ็ดเปรี้ยวแซ่บ นัวด้วยน้ำปลาร้า ผักมาเป็นสวน อืม แซ่บแซ่บครับ อืม อืม ผักมาเป็นสวน อ่าอยู่หันดะเดี๋ยวเขามากวน สองสาวก็เด้อดื้อ แซ่บ อืม จะกินผักยางผักยางเนี่ยพี่น้องเอ้ยแบบ ตูดไก่ที่แซ่บที่สุด ภาษากลางเพิ่นว่าตูดไก่หรือก้นไก่ ภาษาอีสานเฮาเอิ้นว่าดากไก่ เอาผักเขาก่อน อือหือ ปิ้งเป็นตัวก็กินบ่หมดเด้อพี่น้อง จ้าคือกินผักหยังผักหยังมา อืม อืม ตักน้ำจิ้มใส่ แล้วไก่ตามทีหลัง อืม แซะเออไก่ให้ดูก่อน อืม นะคะพี่น้องนะคะ ไก่เป็นตัวอย่างหน่อยแซะหอดขา แซะหอดเอิก แซะไปหมดทุกอย่างมัน ต้องห่ออย่างนี้ โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย จิ้มจวดครับ โอ้ยมันหมดเลยเพื่อน แซ่บนานนานไปจะไป เรื่องกวนครับ หนังเอาไว้ทีหลัง กินเนื้อด้วนๆซะก่อน เออ เออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอ้ย อืม อืม กระดาษเช็ดชูกระจกไปเลยพี่น้องมือมัน อืม อืม จับละจับละ ย่างกะ จอกินมันหมูพวนพี่น้อง ทั้งเอิก อืม จวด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  น้ำจิ้มก็แซ่บๆพี่น้องเอ้ยอืม อืม เอาอีกก่อน ก่อนจะล่าลงก่อน อืม อืม มันผักมาเป็นสวนพี่น้อง มีย่างหน่อยได้ย่างไก่สู้กินพี่น้องแซ่บๆพี่น้องบีแซ่บมันคู่หมองคู่วัน กับน้ำจิ้มรสเด็ดผักกลับมาเป็นสวนพี่น้องอ่ะพี่น้องมาคลิปนี้อย่าลืมเพื่อนเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นำ มากก็อย่าลืมกดติดตามถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่างหน่อยขอลาไปก่อนขอพอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยเจ็บอยังมาเบียดเบียนนอนรับอย่างเงินหมื่นนอนถึงเงินแสนสวัสดีครับ